เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะก็วันนี้พี่จะมาทำการแจกโค้ด Free Fire แล้วก็แจกเพชร
Don't underestimate me.
Free Fire ฟรีๆนะครับนะก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆของช่องพี่นะครับนะ ก็จะมีแจกโค้ดแจกเพชรให้ฟรีๆนะอ่าก่อนที่จะไปแจกโค้ดแจกเพชรเราก็ไปดูทางด้านของ
Okay.
สอนรับของฟรีกันก่อนนะครับอ่าไปตรงที่ร้านค้านะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับจะมีคำว่าวันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็กดคำว่าฟรีตรงนี้นะครับแล้วก็กดซื้อมาเลยนะครับนะก็จะเป็นทางด้านของ กล่องฟรีนะอันนี้นะครับนะส่วนอีกที่หนึ่งนะครับจะมีด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ ไปตรงเช็คอินนะครับแล้วก็กดคำว่าฟรีตรงนี้มาเลยนะครับนะก็ จะได้ไปวันละสองกล่องนะครับสำหรับกล่องฟรีนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเติมเพชรครั้งแรกเลือกรับรางวัลฟรีนะครับนะสำหรับใครที่อยากได้รางวัลก็เติมเพชรอัดมานะครับนะโอเค ต่อไปนะครับเราจะไปดูทางด้านของกิจกรรมที่มีคำว่าสิบสามวันด้านบนนะครับนี่เป็นทางด้านของกิจกรรมสงกรานต์นะครับ เอ่อเล่นครบเท่าไหร่เนี่ยร้อยล้านเกมโอ้โหทั้งเซิร์ฟนะครับเล่นครบร้อยล้านเกมจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับอ่าสิบล้านเกมก็จะได้อะไรไม่รู้แล้วก็ สามสิบล้านเกมบัตรสร้างห้องแล้วก็ แล้วก็เป็นทางด้านของตั๋วสุ่ม อีโว ร้อยล้านเกมนะครับนะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมยกเซิร์ฟนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับนะสงกรานต์มันอัพไซด์นะครับนะสำหรับอันนี้นะ แล้วก็จะมีทางด้านของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับนี่ก็สามารถซื้อได้นะครับนี่เพื่อเอามาแลกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดของผู้หญิงเนี่ยเป็นชุดเนี่ย อ่าที่ถือปืนฉีดน้ำปลาเนี่ยนะครับอ่าเป็นชุดสายฟรีนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะต่อไปเราไปดูทางด้านของกิจกรรมนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับนะ
Okay.
อันนี้เป็นด้านของกิจกรรมสุดมันแจกใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกม Free Fire นะครับโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าของฟรีเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภารกิจชิดพิชิตกล่องปืนอ่ารับฟรีคาตานะน้ำเท่อ่าแล้วก็เป็นด้านของพวกชุดฟรีๆอะไรหลายอย่างนะครับอ่าพวกตั๋วพวกปืนพวกอะไรเงี้ยฟรีๆนะแล้วก็มีทางด้านของ หลายอย่างนะครับมีนี่ก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับสงกรานต์นะครับอ่าแล้วก็สามารถรับโทเค็นอันนี้ได้นะครับเล่นหนึ่งเกมรับโทเค็นอันนี้นะครับเพื่อไปทำอะไรเพื่อไปแลกคาตานะน้ำฟรีนะครับนี่เป็นทางด้านของคาตานะน้ำอันนี้นะครับนี่เอฟเฟกต์การถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของฟรีนะอันนี้ของฟรีนะครับนะสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมทำภารกิจด้วยนะครับเล่นหนึ่งเกมแล้วก็จะได้หนึ่งอันนะครับสะสมห้าอันก็จะมาแลกได้นะครับนะส่วนอันนี้เป็นทางด้านของท่าปักธงแคนนะครับนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ท่าปักธงนะอ่าก็เพียงสร้างทีมไว้เลยครับ แล้วก็ไปแข่งนะอ่า ก็จะได้นะครับท่าปักธงนะอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเล่นตัวละครฟรีนะครับอ่าใครที่อยากได้ตัวละครไหนไปเล่นก็สามารถเลือกได้เลยนะครับนะมีชื่อมีเสื้อด้วยนะอ่า ก็รับไปเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นของฟรีอีกนะครับนะต่อไปก็จะเป็นทางด้านของฟรีมากมายนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวซุ่มอะไรมากมายนะครับนะเป็นโปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะอ่าก็ สามารถเล่นได้นะครับอ่าเอแจ้งเตือนเมื่อกี้ <laughs> นะส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมแอบแจกเข็มขัดระเบิดข้างนะอ่านี่ก็เป็นทางด้านของเข็มกัดอันนี้เลยนะครับและหน้ายิ้มแล้วก็จะเป็นทางด้านของเล่นโหมดทั่วไปนะครับ สี่เกมก็จะได้ทางด้านของรถสปอร์ตตัวนี้ไปนะครับนี่โคตรจ้าบนะครับมีแสงเอฟเฟกต์อลังการมากมายงานสร้างนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นทางด้านของเติมครบนะครับรับชักโครกทองนะครับเติมครบ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับก็จะเป็นทางด้านของกล่องศพชักโครกตัวนี้เลยนะครับสีทองอลางเลยนะจ๊ะเหลืองเตอะเลยอันนี้นะครับนะก็อย่าลืมไป จัดกันได้เลยนะครับนะต่อไปเราจะไปดูทางด้านของเอ่อ Lucky Royale อ่าไปดูทางด้านของ Lucky Royale นะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับนะเป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Up Well นะอ่าอันนี้นะ สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็มาสุ่มได้เลยนะครับนะก็เป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Up Well ตัวนี้นะครับนะใส่เข้ากับเกงช้างซะด้วยนะก็เราไปดูทางด้านของท่าทางนะครับนี่ท่าทางพิเศษก็จะประมาณนี้นะอ่า ส่วน เอ็ม พี สี่สิบ น่ะผมเวลหกแล้วนะครับขาดอีกไม่เท่าไหร่นะครับจะเวลเจ็ดแล้วครับเราไปดูท่าทางพิเศษกันว่า นี่เป็นยังไง พี เก้า เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ โคตรเท่นะครับนี่โคตรตึงโคตรโนหนึ่งโนวันนะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด Up Well นะครับนะต่อไปจะเป็นทางด้านของ Bad Boy ทรง Battle นะครับชุด Bad Boy และเซตตัวตึงนะครับนี่มีเอฟเฟกต์ท่าทางนะครับเสื้อก็จะเป็นแสงไฟ ออกมาแบบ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 นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านเอฟเฟกต์มากมายเลยครับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์รองเท้าก็มีนะอ่าสำหรับชุดนี้ก็มาจัดกันได้เลยนะครับนะ ก็ต่อไปเราไปดูทางด้านของเอ่อ Gold Royale นะครับนะ ไปดูทางด้านของ Gold Royale นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Lucky ปืนนะครับอ่าอันนี้เป็นปืน พี เอ็ม พี เก้าสิบ ป่ะไม่ใช่ป่ะ ยู เอ็ม พี เออเป็น ยู เอ็ม พี นะอ่าเป็น ยู เอ็ม พี Booyah Day นะอ่าอันนี้ นะก็เป็นของสายฟรีนะอ่าซึ่งใช้ตังในการสุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็มาสุ่มได้เลยนะครับนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเซตเจ้าหนูมันนี่นะครับนะเป็นเซตเจ้าหนูมันนี่สุดตึงนะสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้เลยนะครับนะผมว่ามันน่าจะออกไม่ยากหรอกคล้ายๆกับอันนี้นะก็ออกไม่ยากนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับดวงนะอ่าก็ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดพ่อหนุ่มมันนี่สุดซ่านะครับนะก็อย่าลืมมาจัดกันได้เลยนะครับนะต่อไปเราไปดูทางด้านของ Weapon Royale นะครับอ่าเป็นทางด้านของปืนนะอ่าสำหรับปืนอันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็จะเป็นปืนพาราเฟิลตัวนี้นะครับสีชมพูนะอ่าก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับก็เหลืออีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเราไปดูทางด้านของหินแปลงร่างนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับนะก็เป็นทางด้านของหินแปลงร่างตัวนี้นะครับนะจะเป็นทางด้านของปืนอะไรวะเนี่ยปืนลูซี่เหรอครับอ่าเป็นทางด้านของปืนลูซี่จรวดใช่ไหมอ่าเป็นปืนลูซี่จรวดตัวนี้นะก็ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวแล้วก็มาดูทางด้านของหลายมีอยู่สองอันให้แลกครับมาดูทางด้านของเอฟเฟกต์การถือก็จะประมาณนี้นะครับนี่เหมือนถือเข็มฉีดยาอะไรเลยนะนะก็จะเป็นทางด้านของลูซี่อันนี้นะลูซี่จรวดนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับนะก็จะเป็นเมื่อกี้เหมือนผมเห็นเป็นปืนอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นปืน snipe ป่ะหรือว่าปืนอะไรอ่าเราสุ่มไปเลยนะครับไม่ว่ารู้ว่าจะได้แหละอ๋อเป็นปืนพาราเฟิลป่ะอ่าน่าจะใช่นะครับเป็นปืนพาราเฟิลนะอ่าแล้วก็สุ่มไปเลยอ้าวได้บัตรปืนพาราเฟิลมาแล้วอ่าได้พิมพ์เขียวหนึ่งใบแล้วก็พิมพ์เขียวอีกหนึ่งใบนี่ก็จัดไปเลยนะครับอีกห้าอันนะอ่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับจัดไปเลยอีกห้าอันนะครับก็ฟรีๆไปก็โคตรเท่เลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นเหมือนจรวดนะอ่าเราจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับนะเราอยากได้นะครับนะก็นี่ได้ไปได้ไปได้ได้ไหมได้ไหมได้เอ้ยได้ลูกแก้วมานะครับอ่าได้พิมพ์เขียวกับลูกแก้วหนึ่งอันนะครับสำหรับตานี้อ่าเราก็จะสุ่มไปอีกนะครับนะก็เหลืออีกแปดใบนะก็สุ่มไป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 สุ่มโอ้โหได้ทางด้านของพิมพ์เขียวตัวนี้มาแล้วก็เป็นทางด้านของพิมพ์เขียว เอ็ก เอ็ม แปด เอ้ยไม่ใช่ เอ็ก เอ็ม แปด พาราเฟิลนะครับนะก็สุ่มไปอีกนะครับนี่เราไม่รู้จะได้อะไรนะครับนี่ได้มาแล้วหนึ่งอันได้มาแล้วอีกหนึ่งอันได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วอีกนิดนึงโอ้โหได้พิมพ์เขียวมากับไอ้นี่นะครับนะก็ พี่จะเอาไปทำการแลกนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีปืนอะไรให้แลกบ้างนะครับสำหรับอันนี้ของใหม่นะครับนะ ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านของ เอ่อลูซี่นะครับ กับพิมพ์เขียวเอ่อพาราเฟิลนะครับ ขอดาวน์โหลดก่อนนะครับ เป็นปืนพาราเฟิล เอ่อ damage สองนะครับ แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งนะครับ ลบอะไรอะลบ magazine นะอ่า ก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้พี่มีอยู่สี่พิมพ์เขียวกับสิบลูกแก้วนะครับนะ ก็จะเอามาแลกกันนะครับ เป็นระดับสูงสุดเลยนะครับ นี่ อ่า ก็มาแล้วนะครับ นี่เป็นเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะ อ่า เอฟเฟกต์การถือก็ถือว่า limited กันเลยทีเดียวนะครับ อ่า เราก็จะ แลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ นะ ใช้ สามพิมพ์เขียวกับเจ็ดลูกแก้วนะคะ อ่า ก็สวมใส่ไปเลยนะครับสำหรับพาราเฟิลตัวนี้นะครับนะ ก็ มีวูดแพคเกอร์แล้วก็พาราเฟิลแล้วก็ลูซี่นะครับ ลูซี่ผม มันสามารถแลกได้ด้วยนี่ อ่า ผมจะแลกนะครับ ใช้ เอ่อ วัตถุดิบอันนี้เลยนะ อ่า ของเก่านะครับ ของเป็นวูดแพคเกอร์นะ นี่ ก็แลกมาเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็สามารถแลกลูซี่ได้นะครับ แต่ ขาด ไปสี่ลูกแก้วนะครับ อ่า ตอนนี้มีสามพิมพ์เขียวแต่ขาดอีกสี่ลูกแก้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็มาจัดกันได้เลยนะครับนะ ก็เหลืออีกสี่ใบแล้วก็จะสุ่มๆเล่นๆไปนะครับ นะ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ อ่า ก็ต่อไปนะครับ พี่จะมาทำการแจกเพชร Free Fire นะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชร Free Fire นะครับ ก็ อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับนะก็ท้ายคลิปก็จะมีทำการแจกโค้ดนะอ่าสำหรับใครที่อยากได้เพชรก็ฟังกติกาไว้ให้ดีนะครับนะก็ให้น้องๆพิมพ์ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย เอ้ย ยู ไอ ดี นะครับ พิมพ์คำว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย ยู ไอ ดี ของน้องๆมานะครับ อ่า พี่จะมาแจกจำนวนหนึ่งคนนะครับนะ ก็แจกโค้ดนะครับนะ ส่วนอันนี้ก็เป็น clan พี่นะครับสำหรับใครที่อยากได้ เอ้ยอยากเข้า clan นะครับ ก็ ทัวร์นาเมนต์ก็เต็มนะ อ่า ก็ ยู ไอ ดี clan ก็เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะคอยรับนะครับนะ ต่อไปนะครับเราจะไปทำการแจกโค้ด Free Fire นะครับ อ่า ไปตรงที่ประกาศและแลก item code นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดเอ่อ คาตานะไฟนะครับ อ่า ก็ใส่ได้ทุกคนนะครับ แต่จะมีเพียงแค่คนเดียวที่ได้ไปนะครับ นะ เป็นทางด้านของคาตานะไฟนะครับ บอกได้คำเดียวว่าโคตรโคตรแรงนะครับ อ่า ก็อย่าลืมไปจัดกันได้เลยนะครับ นะ ก็ใส่ได้ทุกคนนะครับ จะมีเพียงหนึ่งคนที่ได้ไปนะครับ ก็ส่วนอันนี้จะเป็นทางด้านของซิคันสูนะครับ เต้าปลาสองใจปะ ตาปลาทองสองใจนะครับสำหรับใครที่อยากได้ซิกสูก็มาเติมได้เลยนะครับนะ ก็ซิกสูตัวนี้นะ อ่า ก็มีหลายอย่างนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ก็ นี่ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับนะ